อยู่ณขณะนี้แล้ว นะครับท่านพี่น้องครับช่วงนี้จะสิ้นปีกันแล้วของกาเฟสนะ แล้วก็จะเข้าสู่ปีใหม่ของคนที่ไม่ใช่มุสลิม นะ ปีใหม่ของคนที่ตามปฏิทินของกาเฟส ผมขอเตือน บรรดา พี่น้องมุสลิมทั้งหลาย ที่ทำงานบริษัทฟังให้ดีนะครับ พี่น้องมุสลิมทั้งหลายที่ทำงานบริษัท โดยเฉพาะบริษัทของผู้ที่เป็นกาเฟรที่ไม่ใช่มุสลิม ขอเตือน นะครับ ให้ระวัง การทำสิ่งที่ผิดหลักการศาสนา อันเป็นบาปใหญ่ด่าน3ก็ว่าได้และอาจจะลามไปสู่ด่านหนึ่งก็เป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการจับของขวัญ จับฉลาก ไม่ว่าจะเป็นการร่วมงานรื่นเริงปีใหม่ซึ่งมีดนตรี และหลายๆที่ก็มีสุรามีเหล้ากันด้วย ขอเตือน พี่น้องที่ทำงานบริษัท ให้มีความกล้าหาญ ที่จะพูด กับฝ่ายบุคคล หรือผู้ที่เป็นบอสหรือที่เราเรียกภาษาไทยทั่วไปว่าเจ้านายบอส ไปโดยตรง ว่าศาสนาอิสลามไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ไม่ว่าจะเป็นการจับฉลากไม่ว่าจะเป็นการร่วมรื่นเริงสังสรรค์ใน ปีใหม่ที่เขาจัดกันส่วนใหญ่ทุกบริษัทส่วนใหญ่ผมไม่พูดว่าทุกส่วนใหญ่ จัด ส่วนใหญ่จัดครับจับของขวัญมี รื่นเริงปีใหม่มีแต่งตัวไปร้องเพลงไปเต้นรำทำเพลงกัน ผิดหลักการศาสนาอิสลาม โดยปริยาย ซึ่งตามหลักศาสนาพุทธถ้าเอาพระไปร่วมก็ผิด ถ้าเอาพระผู้ที่เป็นพระสงฆ์เนี่ย หรือสามเณรไปร่วมในงานแบบนี้ก็ถือว่าผิดหลักศาสนาพุทธ อิสลามก็ผิดครับอิสลามถือว่าผิดเลยไม่ต้องเป็นพระ ทุกคนมีสภาพที่จะต้องถือศีลอยู่โดยปริยายแล้วสำหรับผู้ที่เป็นมุสลิม เหมือนศาสนาพุทธถือศีลห้า ประชาชนทั่วไปหรือพระห้ามกินเหล้าทั้งคู่ อิสลามก็มีกฎข้อนี้ครับ กฎข้อนี้ก็คือว่าสิ่งที่ผิดหลักการศาสนา มันก็ผิดสำหรับผู้ที่เป็นโตอิหมัมและมันก็ผิดสำหรับคนที่เป็นชาวบ้านทั่วไปด้วย เปรียบเสมือนที่กินเหล้าผิดหลักศาสนาพุทธทั้งพระสามเณรแม่ชีและก็ผิดสำหรับคนทั่วไปด้วย เปรียบเสมือนเหล้าในศาสนาพุทธการดื่มสุราในศาสนาพุทธ ที่ก็ผิดหลักศาสนา ไม่ว่าจะเป็นพระดื่ม สามเณรดื่มแม่ชีดื่มหรือคนทั่วไปที่เป็นชาวบ้านทั่วไปดื่มผิดหลักศาสนาหมดอิสลามก็เหมือนกันครับ หลักข้อห้ามของอิสลามเนี่ย ประชาชนทั่วไปทำ หรืออิหมัมทำโตอิหมัมทำก็ผิดทั้งคู่ครับ เปรียบเสมือนการกินเหล้าผมย้ำนะเปรียบเสมือนการกินเหล้า เพราะอิสลามมีสภาพ ของผู้ที่ต้องถือศีล อิสลามสอนว่า บุคคล ที่ ควรจะได้รับการยกย่องก็คือบุคคลที่อยู่ในศีลในธรรม ซึ่งถ้าผมถามคนที่เป็นพระเห็นด้วยไหมว่าบุคคลที่อยู่ในศีลในธรรมเป็นบุคคลที่สมควรจะได้รับเกียรติยกย่องเป็นพิเศษมากกว่าบุคคลที่ไม่อยู่ในศีลในธรรมถ้าผมถามพระนะ แน่นอนพระก็จะบอกใช่โยมถูกต้องแล้ว ถูกต้องเลยโยม แต่อิสลามก็ถือว่าการร้องรำทำเพลงเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่ศีลธรรมที่ดีงาม มาตรฐานของการ ที่จะบอกว่าสิ่งใดไม่ดีสิ่งใดดี แต่ละศาสนาก็มีมาตรฐานที่แตกต่างกันไป แต่ทุกศาสนาก็ว่าได้ เห็นด้วยกับคำพูดที่ว่าบุคคลที่อยู่ในศีลในธรรม เป็นบุคคลที่จะต้องได้รับการยกย่องให้เกียรติมากกว่าบุคคลที่ไม่อยู่ในศีลธรรม ทุกศาสนาเห็นด้วยกับพูดนี้ไหม ถ้าไปทำสำรวจ ตามวัดตามสุเหร่าตามโบสถ์นะ ผมเชื่อมั่นเลยว่าทุกศาสนาเห็นด้วยกับคำพูดนี้ว่าทุกคนที่อยู่ในศีลธรรมนั้นสมควรที่จะได้รับเกียรติมากกว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในศีลธรรมแต่คำถามคือแต่ละศาสนาก็มีมาตรฐาน แห่งความมีศีลธรรมต่างกันถูกไหม เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่ศีลธรรมอันดีงามสำหรับผู้ที่เป็นมุสลิม ผู้ที่เป็นศาสนาอื่นจะต้องให้เกียรติมุสลิม ไม่จะต้องไม่เอาเป็นเอาตายจะต้องไม่ดูถูกจะต้องไม่กระแนะกระแหนที่จะให้มุสลิมนั้นทำในสิ่งที่เป็นหลักการศาสนาของเขาที่มันไม่เป็นศีลธรรมที่ดีงามตามมาตรฐานของศาสนาอิสลาม เพราะฉะนั้นมุสลิมที่ทำงานบริษัท ทั้งหลาย จงอย่าเกรงกลัวกาเฟรอย่าเอาใจเจ้านายที่เป็นมนุษย์จนกระทั่งว่าลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงบอกเขาไปตรงไปตรงมาใช้ตรรกะที่ผมบอกนี่แหละถ้าเขาเปิดใจที่จะฟังสัก5 นาทีเนี่ยเอาตรรกะผมเนี่ยเปิด YouTube ผมให้ฟังเลย นะ ใครก็แล้วแต่ที่ทำงานปีแรก เข้าไปปีแรก จะต้องถูกทดสอบมากที่สุดเพราะว่า เจ้านายของเราบอสของเราหรือฝ่ายบุคคลเขาจะไม่รู้ว่าเราเป็นมุสลิมประเภทเคร่งครัดมากน้อยขนาดไหน เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ทำงานในบริษัทของกาเฟสเป็นปีแรกจะต้อง เด็ดเดี่ยวอย่าลังเล อย่าให้ชัยฏอนมันมาขัดขวางเราที่จะชี้แจงแต่ปีแรกเพราะปีแรกของการเข้าทำงานในบริษัทเป็นปีที่สำคัญที่สุดในการที่คนในบริษัทจะรู้จุดยืนของเราว่าเรามีความเคร่งครัดในศาสนาของเรามากน้อยขนาดไหน ถ้าเราไม่ชี้แจงแต่ปีแรกปีต่อต่อไปเราถูกบังคับไปโดยปริยายต้องร่วมสิ่งที่ผิดหลักศาสนาทั้งนั้นเลยลามไปสู่ด่านหนึ่งได้นะบอกไว้ก่อนนะ ลุกลามไปสู่ด่านหนึ่งได้นะครับถึงขั้นกูฟดได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครทำงานในบริษัทปีแรกรีบซะรีบซะ ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้เอาชนะการกระซิบกระซาบของชัยฏอนให้เรามีความเข้มแข็งในการที่จะชี้แจง ชี้แจง อย่าคิดแล้วคิดอีกกลัวกาเฟสกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะเข้ากับเราไม่ได้ เขาเรียกว่าทำร้ายตัวเองด้วยกับการย้ำคิดย้ำคิดย้ำคิดจนกระทั่งว่าตัวเองเนี่ยไม่กล้าที่จะไปชี้แจง ทั้งที่จะไปชี้แจงทีเดียวก็หมดแล้ว แต่นี่ย้ำคิดทำร้ายตัวเองโอ้ยเดี๋ยวเขาจะว่าเราว่าเคร่งไปเดี๋ยวเราจะคบเขาไม่ได้เดี๋ยวเขาจะไม่ไปกินข้าวกลางวันกับเราเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวไม่รู้กี่สิบเดี๋ยว แต่ลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปเลยว่าเราจะต้องเกรงกลัวอัลลอฮฺมากกว่าสิ่งอื่นได้มากกว่าผู้ใดทั้งสิ้น ลืมไปเลย ย้ำคิดย้ำทำเกี่ยวกับมนุษย์เพื่อนร่วมงานอยู่นั่นแหละ ว่าเดี๋ยวเขาจะว่าเดี๋ยวเขาจะไปนินทาเราเดี๋ยวเขาจะไม่กินข้าวกลางวันกับเราเดี๋ยวเราจะโดดเดี่ยวในบริษัทไม่มีใครจะมาคบกับเราเราเคร่งเกินไปเดี๋ยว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 สุดท้ายก็ถูกบังคับให้ไปร่วมงานที่ลามไปสู่ด่านหนึ่งได้โดยปริยาย จับของขวัญร่วมปีใหม่มีเหล้าด้วยบางทีไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเต้นกันอยู่ในรถเปิดเพลงบางทีกินเหล้ากัน ถูกบังคับและจะต้องทำงานอยู่ในบริษัทอีกกี่ปีก็ไม่รู้และก็ทุกปีก็ต้องวนเวียนมาสู่ของแบบนี้ เพราะเราพลาดแต่ปีแรกที่เราไม่ยอมกล้า ไม่กล้า และสิ่งที่ไม่ทำให้เราไม่กล้าก็เพราะ เราคิดอยู่นั่นแหละคิดย้ำคิดอยู่นั่นแหละว่าเรากลัวมนุษย์เดี๋ยวเขาจะอย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะอย่างนี้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยนะถ้าใครยังคิดอยู่เนี่ยนะ สลัดแต่คืนนี้ให้มันทิ้งไปเลยแล้วพรุ่งนี้รีบไปเลยไปชี้แจงเลยว่าเราทำไม่ได้อะไรบ้าง สำหรับผู้ชายก็คือจะต้องไปละหมาดวันศุกร์ชี้แจงแต่ครั้งแรกที่ไปสมัครงานเลย อันนี้ฝากเอาไว้พูดจากประสบการณ์เลยนะเนี่ยจากประสบการณ์ส่วนตัวและจากประสบการณ์คนใกล้ชิดเลยนี่พูดเพราะฉะนั้นมีน้ำหนัก ขอย้ำนะผมพูดจากประสบการณ์ส่วนตัวนะ และพูดจากประสบการณ์คนที่ใกล้ชิดเลยนะเรื่องการทำงานบริษัทเนี่ยว่าจะต้องเจออะไรบ้างเพราะฉะนั้นปีแรกสำคัญที่สุด มุสลิมะที่ไม่คุมฮิญาบเนี่ยก็บาปหนักพอแล้วเนี่ยนะ ไม่กล้าที่จะไปบอกว่าเราต้องคุมฮิญาบนะกลัวผมบอกเลยไงย้ำคิดอยู่นั่นแหละว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะว่างั้นเดี๋ยวเขาจะว่าอย่างนี้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยลืมอัลลอฮ์ไปเลยใช่ไหม หรือยังไงหรือความเข้มข้นในการกลัวอัลลอฮ์กับกลัวมนุษย์เนี่ยความเข้มข้นของกลัวมนุษย์มากกว่า กลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยังไงตอบคำถามตัวเองดูให้ดี ฝากเอาไว้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่บริษัททั้งหลายมีการจัดปาร์ตี้กัน จับฉลากกันจัดงานกัน นะครับเพราะฉะนั้นมุสลิม ที่ฟังรายการนี้อยู่ขอให้นำไปบอกคนที่ไม่ได้ฟังรายการนี้ด้วยและเดี๋ยวพรุ่งนี้ YouTube เอาไปลงเนี่ย โพสต์ช่วยนำสิ่งที่ผมบอกไปบอกให้เขาฟังสิ่งที่ผมพูดด้วย ถ้าไม่มีวิธีพูดก็เรียนวิธีพูดให้มันเป็น ไม่ใช่ยอมเอาตัวเองไปสู่หลักการด่านสามบาปใหญ่แล้วลุกลามไปสู่ด่านหนึ่งได้ นะครับอันนี้นะซีฮัต ให้กำลังใจกันยืนหยัด สู้นะครับยืนหยัด ไหนว่าจะเป็นคนแปลกหน้าไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมทำใจไม่ได้ที่เราจะเป็นคนแปลกหน้าในบริษัท ที่เราเป็นคนรักของอัลลอฮ์แต่กาเฟรเกลียดเราเพราะเราไปร่วมกับเขาไม่ได้หลายๆเรื่อง ตกลงนี่ กดดันเนี่ยรู้สึกย้ำคิดอยู่กดดันตัวเองมากใช่ไหม ที่มนุษย์เกลียดเราเพราะเราไม่ไปร่วมอะไรกับเขาเท่าไหร่เลยเพราะมันฮารามมันผิดศีลของศาสนาอิสลาม เหมือนกับมันผิดศีลของศาสนาพุทธในเรื่องต่างๆที่พุทธก็ทำไม่ได้แต่พุทธฝ่าฝืนเองก็ช่วยไม่ได้คนพุทธฝ่าฝืนเองไม่เคร่งในหลักการศาสนาตัวเองในเรื่องของเขาช่วยไม่ได้ แต่อิสลามเป็นบุคคลที่อยู่ในศีลในธรรมจะอยู่ในศีลในธรรมต้องให้เกียรติต้องยอมรับตรงนี้ นะครับก็ขอฝากบรรดา พี่น้องมุสลิมทั้งหลายที่ทำงานบริษัท ให้ได้ตระหนัก และใคร ที่ทำงานมาหลายปีแล้วแล้วก็ร่วมปีใหม่ทุกปีร่วมของฮารอมทุกปี ให้เริ่มใหม่ให้คิดใหม่ทำใหม่ให้เริ่มกล้า ที่จะไปชี้แจง การชี้แจงครั้งแรกเป็นสิ่งที่กดดันที่สุดแต่ชี้แจงไปเสร็จแล้วสบายใจโล่งเลยทีนี้เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยแต่มันหนัก ตอนที่ท่านจะก้าวเท้าไป ฝ่ายบุคคลน่ะ หรือจะยกโทรศัพท์ไปคุยกับเจ้านาย มันหนักมือมากมันหนักเท้ามากกว่าจะเดินไปได้แต่ถ้าเดินไปแล้วเอาชนะชัยฏอนได้แล้วมันจะโล่งไปเลย บอกเอาไว้นี่จากประสบการณ์นะ และจากคนใกล้ชิดด้วยเอาเดี๋ยวให้อาจารย์อามีรอนาพบกับท่านพี่น้องแล้วอาจารย์มีอะไรจะเสริมจากผมหรือมีประเด็นไหนนะมานำเสนอให้กับพี่น้อง ได้รับความรู้กันในคืนนี้เชิญครับอาจารย์